ผมบ่ค่อยสบายครับ ผมเลย ไปหาหมอไปตรวจ ผมย้านไอ้วิบวับ พอผมไปหาหมอครับ หมอฮอดฮอดคิวผมเพิ่นก็เรียกเข้าไป พอผมเข้าไปปั๊บคำแรกที่หมอเว้าเฮ็ดให้ผมบ่สามารถที่สิยืนอยู่ได้เลย หมอบอกว่า เชิญนั่งครับ ผมเลย ยืนต่อบ่ได้เลย ครับแล้วผลตรวจก็ออกมาครับ ผลตรวจออกมา ซึ่งก็เฮ็ดให้ผมสบายใจได้ระดับหนึ่งครับ ก็คือ ผลตรวจออกมาแล้วครับ คือบ่ฮอดสองขีดครับบ่ฮอดสองขีด แค่ขีดเดียวก็ยังบ่ฮอดเลยครับ การตรวจคือผ่านครับ มื้อหน้าลองไปตรวจเบิ่งเด้อแล้วสิได้สบายใจคือจั่งผมครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจนะครับแจม